สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ ตอนเย็นก็หนีงานหน้าอู่แล้วครับ เดี๋ยวพามาชมครับที่เคยบอกไว้นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ครับติดคีบนะครับ รอบที่แล้วยังไม่ทันได้ติดนะครับ มีแต่เสานะครับ เดี๋ยวรอบนี้มาเจอกันทำงานจริงนะครับ อ่ะดีๆนะอย่างเงี้ยทีมเด้อ <laughs> รถแห้งเนี่ยรถคันนี้แห้งนี่นี่ <laughs> นี่ครับ เค เอส ครับ เค เอส ในตำนานนะครับ ป๋ากำลังสับอยู่นะครับ โอ้ยโอ้เมินไม่อ่อยนี่ <laughs> ตีลังกาเลยวะ นะครับเดี๋ยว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 เสียมันจัดครับ หูดไปเลยครับ อ่านี่ครับการทำงานของเครื่องคีบนะครับ นะครับมันก็ตูดไปแบบนี้แหละครับ นี่ครับลำอ้อยจากงอนะครับมันบ่ตรงนะครับ เพราะว่ามันเป็นอ้อยที่ปลูกใน กันนานะครับ อ้อยในกันนามันบ่คืออ้อย บนไร่นะครับ ถ้าอ้อยบนไร่นี่มันสิลำสิตรงงามนะครับเพราะว่าน้ำมันสิบ่ขังนะครับ อันนี้มันเป็นอ้อยกันนานะครับ แต่ก่อนท่านนี้เขาเขาเห็นหน้าหมดเลยนะครับ เห็นหน้าเรามัน อยากโน่นนะครับเฮ็ดหน้าก็ได้ผลผลิตบ่ค่อยดีนะครับ ปีใดน้ำดีก็ได้ข้าวนะครับปีใดน้ำบ่ดีก็ทิ่มนะครับ ก็เลยมาปลูกอ้อยกันนะครับ นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ครับ สบายครับแบบนี้สบาย ก็ต้องใส่คนแบกขึ้นนะครับ แต่ก่อนนี่ก็ใส่แต่คนนะครับแบกขึ้น กว่าจะได้แต่ละคันนะครับ กว่าจะเต็มแต่ละคันนะครับลำบากนะครับ อันนี้รถหกล้อก็สิบ่ปานใดนะครับ แต่ถ้าเจอรถพ่วงอย่างนี้นะครับ ถ้าคนแบกขึ้นนะครับหมดมือก็บ่เต็มนะครับ อันนี้เป็นรถเขียบครับ สองสามยุ้มเท่านั้นแหละครับล้น นี่ครับมีการกดอีก ประกาศสัญญาณมือกันนะครับ เพราะว่าหลังคามันอยากบังนะครับ หลังคามันจะบัง มันก็คือรถ ไอ้รถคีบอ้อยที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ รถคีบอ้อยที่เขาประกอบประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ เขาสิบ่ใส่หลังคานะครับตรงนี้ โหดครับคนนั้นครับโหด แลนใน ไฮ่อ้อยเนี่ยนะครับ เจอบักสามล้อเนี่ยหมุนติ้วๆไปเลยนะครับ แน่นอนแฮงครับ นี่ก็ต้องใส่สโลว์นะครับ ใส่ไฮบ่ได้ครับ มันบ่ค่อยมันบ่ค่อย เนี่ยนะครับพื้นที่มันบ่ค่อยเรียบนะครับ มันเป็นภูนะครับ แต่ว่ามันปลูกในคันนานะครับมันต้องยกคูขึ้นครับ ก็แต่ว่าคนที่เขาปลูกในไร่อ้อย ทางโน้นนะครับเขาจะบ่ยกคูนะมันจะเสมอนะครับ สมัยสมัยเขาบ่ค่อยยกคูกันแล้วนะครับ แต่เขาต้องยกหนีน้ำนะครับ ยกหนีน้ำมันก็สิบ่ น้ำก็สิบ่ท่วมนะครับ แต่อันนี้อ้อยคันนาครับน้ำก็สิ ที่ได้น้ำดีก็ ท่วมแน่ครับแต่มันก็บ่ตายนะครับอ้อย มันก็อยู่ได้นะครับ แต่มันจะออกรากนะครับ มันจะออกหลากหลายครับ มันบ่คืออ้อยที่เขาปลูกเทิงไร่นะครับ ถ้าปลูกเทิงไร่เทิงโนนจั่งซี้มันก็สิบ่มีรากนะครับรากมันก็สิอยู่แต่ในดินนะครับ แต่นี่รากมันสิขึ้นน้ำท่วมหม้องใด น้ำท่วมฮอดไสน้ำรากก็มันก็ขึ้นฮอดหั้นนะครับ มันสิเป็นจั่งซี้นะครับ พืชการเฮ็ดอ้อยนะครับ ว้ายขี่ซิ่งกันเนาะหัวหน้า ตีลังกาเด้ นี่ครับ คันนามันก็สิเป็นประมาณนี้นะครับหากมันได้ขึ้นนะครับ ถ้าน้ำถ้าปีใดน้ำมันมันสูงนะครับ นี่ครับ ถ้าปีใดน้ำมันสูงนะครับมันก็สิขึ้นแบบนี้นะครับหาก ว่าขึ้นแล้วมันก็สิล้มนะครับอ้อยนี่ ลำสิบ่ตรงครับ อ้อยมันล้มนะครับ ล้มแล้วลำต้นมันก็สิงอนะครับ นะครับมันก็สิบ่ค่อยงามนะครับ นะครับ ถ้าเป็นอ้อยแถวที่เขาปลูกทางโน้นนะครับโอ้ยลำตรงว่ามันลำไม้ไผ่นะครับ ลำตรงงามครับ วางลงนี่บ่ ซื้อ ซื้ออีเลียดนะครับ บ่ต้องสางยากเลยนะครับ เสมอกันหมดนะครับ เป็นอ้อยในกันหน้ามันก็สิแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ก็สิบ่ค่อยงามนะครับ แต่ก็ได้เงินนำเขาคือเก่า แต่ว่าเขาก็บ่ได้ติหรอกครับว่าอ้อยงามบ่งามครับ เพราะว่าเวลาเขาไปเข้าโรงน้ำตาลมันก็วัดค่าน้ำตาลคือเก่านะครับ คือมันล่ะครับก็ไปวัดค่าแป้งนะครับ เขาก็บ่ได้ตินะครับ น้ำตาลหลายก็ได้เงินหลายนะครับ น้ำตาลน้อยก็ได้น้อยนะครับ ไปแบบนิ่มๆนะครับ แล่นแรงบ่ได้นะครับ เพราะว่าพื้นบ่เรียบนะครับ อาบยาหลายเถอะเนาะ ก็บ้าแบะเด้อนะ นี่ ลากกลับไปหลายแล้วครับ กระบะสีกนะครับ ในกระบะสีกงานเข้าแล้วครับ แต่ว่าต่อยก็บ่ค่อยกระบะสีกกันหรอกครับ เพราะว่ามันสางกันอยู่นะครับ มันบ่คือพวกไม้ยูคานะครับ พวกผลไม้ยูคานี่มันลำไผลำมันนะครับ มันบ่ได้สางกันคืออ้อยนะครับ มันก็สิดันกระบะครับ ดันกระบะแบะออกเลยนะครับ ถึงขั้นฉีกได้เลยนะครับ พวกผลไม้ยูคานี่นะครับ ว่าคุณครับ อยู่ใต้ร่ม เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ครับ ข้างล่างก็สิมีเวทนะครับ เวทตวงครับ ตัวน้ำหนักนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นอุปกรณ์มาใหญ่อีหลีครับ เนี่ย เหล็กมีแต่หนักๆเลยนะครับเนี่ย มีแต่แบบหนาๆเลยนะครับ มาตรฐานของเขาเนี่ย มาตรฐานโพดครับ มาตรฐานของเขาอีหลีนะครับ นะ ว้าเลย เอาเลย <laughs> ว้า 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 บ่กล้าครับดอก บ่ บ่กล้าครับ <laughs> มันเป็นตาย้าน บ่ มันโยกเยกโยกเยกเว้ย งานครับดอก
เฮ้ยเจ๊สโล
บ่ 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 ไปครับเลยเจ้าก็สิไปบ้านน้ำเกียงอยู่ ไปบ้านน้ำเกียงอยู่ มีการบ่อยผมก็บ่กล้าครับดอกครับ ย้านรถเพิ่นคว่ำทิ่มนะครับ มันโยกเยกโยกเยกมันตาย้านนะครับ อุปกรณ์มันสูงแรงครับพุ่น ใหญ่ครับ เหล็กมีแต่หนาๆนะครับ เนี่ยก็เป็นเวทนะครับ เวท เวทพ่วงครับ เจ็ดร้อยกิโลกรัมพุ่นล่ะ แม่นบ่ล่ะ รุ่นอย่างหนา เด็กมีแต่หน้าหนานะครับ อ่านมาจะได้ทำมันติ แค่เรียแมนว่าไปอ่านออก เอ็ม ที อาร์ ห้าห้าศูนย์ สำหรับ เอ็ม ยู นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะนะครับนะ อ่าไปแล้วครับ คนกับสินี้กันแหละครับ นะครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่กดติดตามนะครับกด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ